ในคลิปวิดีโอนี้ครับ เราจะมาทำ challenge สุดโหดใช้ 50 gem ในการซื้อ unit พิชิตโหมด Nightmare ครับผมจะผ่านได้หรือเปล่าครับเพื่อนๆ 50 gem เนี่ยถือว่าเป็นจำนวน gem ที่น้อยมากๆนะครับ ถ้า 100 gem เป็นต้นไปเราสามารถซื้อ Cupid Camerawoman กับตัวฟาร์มเงินได้แบบสบายๆนะครับผมเพื่อนๆแต่วันนี้ 50 gem นะครับผมซื้อแค่ตัวฟาร์มเงินก็น่าจะหมดละมั้งไปลุ้นพร้อมๆกันครับคิวปิดถูกสุด 80 gem ครับเพื่อนๆ เราไม่พอเรามีงบแค่ 50 นะครับผม แถมเราจะต้องซื้อตัวฟาร์มเงินอีกนะ ตัวฟาร์มเงินที่ถูกที่สุดซานต้า 39 gem ถ้าเราไม่ใช้ซานต้า เราจะใช้เป็นตัวอื่นเนี่ยเงินในการอัปเกรดมันจะพอไหม เดี๋ยวผมลองดูนะ อันนี้ 50 gem พอดีเลยนะครับ ถ้าเราซื้อ Pumpkin Farmer ตัวทำ damage ก็ไม่ต้องมี <laughs> มีแค่ตัวฟาร์มเงินอย่างเดียวไม่ได้นะครับผม Frost DJ 35 gem ถ้าผมซื้อ Frost DJ 35 gem เราจะเหลือ 15 gem นะครับ ตัวฟาร์มเงิน 15 gem มีหรือเปล่า ขอดูแป๊บหนึ่งนะ 30 ไม่ได้นะครับผม โอ้โห 100 gem เราไม่มีตัวฟาร์มเงินนะเพื่อนๆ เราจะต้องหาตัวฟาร์มเงินก่อนไหมเราค่อยหาตัว damage หรือว่าหาตัว damage ก่อนแล้วค่อยหาตัวฟาร์มเงิน เอา Frost DJ มาก่อน มา Speaker Woman รถฟาร์ม 20 gem เงินก็ยังไม่พออยู่ดีครับ เราขาด 5 gem ต้องหาห้องใหม่อีก โอ้โห พอดีเป๊ะเลย 15 gem มาครับ โอเค ความยากของเราใน challenge นี้คือการหาตัว damage และตัวฟาร์มเงินที่ดี แต่ด้วยงบอันน้อยนิดนี้นะครับผมได้ Frost DJ Speakerman กับ Speaker Woman รถฟาร์มครับเพื่อนๆ Speaker Woman รถฟาร์มเนี่ยไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะจ่ายเงินให้กับเราพอไหมในช่วงต้นเกมเขาเป็นตัวฟาร์มเงินที่ดีนะครับแต่เขาให้เงินน้อยมากในช่วงต้นเกม ในช่วงท้ายเกมเราไม่มีปัญหาครับถ้าตั้งหลักได้แล้วนะ โอเค มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับผม Frost DJ Speakerman ไม่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่ครับ damage เขาพออยู่ แต่ว่าเงินที่ใช้ในการอัปเกรดนี่สิครับ ไม่รู้จะพอหรือเปล่า กว่าผมจะวางตัวฟาร์มเงินครบ Toilet City นายยังไหวอยู่ใช่ไหม พอรู้สึกว่าข้างหลังมากันอีกเพียบเลยนะพวก ผมจะเน้นการอัปเกรดไปที่ Frost DJ Speakerman เป็นหลักนะครับผม ส่วนตัวฟาร์มเงินเนี่ยอัพเป็นรองนะครับ เราจะต้องวางตัว damage เสริมไป 2 ตัวในช่วงต้นเกมนะ ถ้าผมอัปเกรดตัวฟาร์มเงินก่อนเนี่ย คิดว่า damage ไม่น่าจะพอนะครับ ต้องอัปเกรดแบบสลับกันและยึด damage เป็นหลัก 2 ตัวนะครับในช่วงต้นเกม ผมจะวางไปเพิ่มอีก 1 ตัวใกล้ๆกันตรงนี้เลย ไม่ต้องรออัพ max นะครับเพื่อนๆ ถ้าเรารออัพ max เนี่ยหลุดเข้าฐานอย่างแน่นอนนะครับผม อัพเป็นเลเวล 2 มาครับ โอเค Mutant Toilet จัดการได้หรือเปล่า damage พอใช่ไหม damage พอไหมเอ่ย โอเค พออยู่นะครับผม ใจหายใจคว่ำหมด คิดว่าแต่ damage ไม่พอนะครับ ทีนี้เราอัปเกรดตัวฟาร์มเงินเป็นเลเวล2ให้หมดนะครับเพื่อนๆ แล้วก็กลับมาอัปเกรดตัว damage Force DJ Speakerman นะครับผมเป็นเลเวล3 1ตัว เงินไม่พออ่ะ เฮ้ย หลุดไหม น่าจะหลุดแหละผมว่าเจอ stun อีก หลุดมา 1 ตัว Jetpack Police Toilet แต่ว่า HP ฐานของเราเหลือ 190 ไหวไหมเอ่ย ได้อยู่ครับผม HP เหลือ 40 นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ มาจากไหนเนี่ย <laughs> ไม่รอดแล้ว เราต้องเริ่มใหม่ครับผม CrystalShop.com เว็บเติม Robux ราคาถูก มีบริการ Toilet Tower Defense Blox Fruits และทุก map ที่ gift ของได้ มีสุ่ม ID ด้วยนะ และมี toy code ของแต่งตัวสุดเท่ สนใจใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ แอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ รอบนี้เราตั้งหลักได้แล้วใน wave ที่ 15 ยังไม่มีปัญหาใดๆนะครับผม แต่ถ้า Toilet ตัวถัดไปหลุดเข้าฐานแล้วก็เรียบร้อยแน่นอนนะครับผม เมื่อกี้นี้เราอัพตัวฟาร์มเงินเร็วเกินไปเพื่อนๆ เราจะต้องอัพ Force DJ Speakerman ให้ max แบบนี้ก่อนนะครับผม และจึงค่อยอัพตัวฟาร์มเงินนะครับ เฮ้ย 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 โอ้โห ใจหายใจคว่ำหมด สายการบิน Airplane Toilet จะหลุดไปแบบเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้นะครับผม เสียวแวบเลยอีกหนึ่งตัวโอเค ผมอัปเกรด Force DJ Speakerman max 2ตัวแล้วนะครับเพื่อนๆ ตัวที่ 3กำลังจะ max นะครับ แต่เราแวะมาอัปเกรดตัวฟาร์มเงินแป๊บหนึ่ง โอเค max 3ตัวแล้วครับเพื่อนๆ ทีนี้เราก็อัปเกรดตัวฟาร์มเงินให้ max ทุกตัวนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องของ damage และตอนนี้ damage เราน่าจะพอนะครับ ผมลืมไปเลย UFO Toilet เพื่อนๆ โอ้โห เจอ stun รัวๆเมื่อสักครู่นี้ หลุดหรือเปล่า จัดการได้ไหมเอ่ย อย่าล่องหนนะ เออเฮ้อเรียบร้อย โอ้โห <laughs> เกือบแต่ยังได้อยู่ โอเค ทีนี้เราอัปเกรดตัวฟาร์มเงิน max หมดแล้วนะครับ เราก็วาง Force DJ Speakerman กันไปแบบรัวๆเลยครับผมต่อจากนี้ โอเค ผมวาง unit max หมดแล้วนะครับผม 15/15 ทีนี้เราต้องค่อยๆทยอยขายตัวฟาร์มเงิน และวาง Force DJ Speakerman เพิ่มนะครับ เนื่องจากว่า damage ไม่พออย่างแน่นอนใน wave ที่ 40 เป็นต้นไปเนี่ย แต่ขอฟาร์มเงินแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้ damage ยังพออยู่ เราก็รอไปก่อนนะครับ ผมว่าผมขายทิ้งเลยดีกว่า เหมือนจะไม่ไหวเพื่อนๆ โอเค ขายทิ้งหนึ่งแล้วก็มาวางตรงนี้เพิ่มนะครับผม จากนั้นอัปเกรดไปให้ max อีกหนึ่ง แล้วก็ขายทิ้งอีกหนึ่ง มาวางตรงนี้เพิ่ม ลืมขายตรงนี้ <laughs> ยังว่าอยู่ว่าทำไม unit เราหายไปตัวหนึ่งที่ไหนได้ ลืมขายตัวฟาร์มเงินด้านหลังนะครับผมโอเค ทีนี้ก็มาวางเพิ่มอีกหนึ่งตัวตรงนี้ วางไว้ตรงนี้ได้ไหมอ่ะ ผมอยากวางไว้ตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันทำ damage ได้ค่อนข้างดีนะครับ โอเคได้อยู่จากนั้นอัปเกรดไปให้ max นะครับผม wave สุดท้ายครับผมกับการต่อสู้กับบอสไมเคิลแจ็คสันเพื่อนๆคิดว่าบอสไมเคิลแจ็คสันจะรอดพ้นกองนี้ไปได้หรือเปล่าผมคิดว่าน่าจะได้นะ เขาน่าจะรอดมาถึงบริเวณตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยขายฟอร์สดีเจสเปกแมนตรงนี้ทิ้งแล้วก็ย้ายตำแหน่งมาวางบริเวณตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมดูจาก HP แล้วน่าจะหลุดแหละ เจ้าพวกนี้ลูกกระจอกไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเนื่องจากว่าไม่ได้ถึกมากมีถึกแค่ตัวเดียวบอสไมเคิลแจ็คสัน มาแล้วครับผมโอเว่นเดินทับหน้ามาบดก่อนเลย หลุดเป็นกองเลยมั้งเนี่ยเฮ้ยได้อยู่ เหลือบอสไมเคิลแจ็คสันตัวเดียวโอเคงั้นผมขายทิ้งเลยแล้วกันตัวไหนตัวนี้ไม่ได้ทำ damage ใช่ไหมขายทิ้งแล้วก็มาวางตรงนี้ วางตรงนี้ได้ไหมน่าจะได้แหละวางไปแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าได้ไหม <laughs> รู้แต่ว่าวางไปแล้วนะครับ ไม่นะบอสไมเคิลแจ็คสันอย่ามาตรงนี้เร็วเข้ารีบตายพวก HP เหลือ8แล้วนะครับผมเพื่อนๆเหลือ7แล้วตอนนี้ 7% 6% 5% ไหม เฮ้ย up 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 ขายแล้วก็วางเฮ้ย 4% 3 3แล้วทุกคนเฮ้ยเฮ้ย1แล้ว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 1 0โอ้โดน stun โดน stun โอ้ ผ่านครับผมเกือบไม่รอดเพื่อนๆและทั้งหมดนี้คือ challenge 50 gem สุดโหดในโหมด Nightmare ถ้าเป็นเพื่อนๆล่ะครับมีงบ 50 gem ให้ไปซื้อ unit มาลงในโหมด Nightmare เพื่อนๆจะเลือกซื้อตัวอะไรกันบ้างครับผมและคิดว่าผ่านหรือเปล่าลองคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ทีนะครับแต่เมื่อสักครู่นี้เกือบไม่ผ่านนะครับเพื่อนๆอีกนิดเดียวนะครับผมเราแพ้เลยถ้าผมขาย unit ช้ากว่านี้นะครับและถ้าครั้งถัดไปผู้พัฒนาทำการ nerf ฟอร์สดีเจสปิเกอร์แมนอีกแล้วล่ะก็ ไม่ต้องเล่นแล้วนะครับ